เอ้ย น้าหมูน้าหมู นี่รู้สึกเจ็บเจ็บคอเนี่ย น้าหมูเอาไฟส่องคอหน่อยได้ไหม เป็นไรไม่รู้เนี่ย
หลับตานะ
เอ๊ะแต่อย่าส่องลึกไปถึงหัวใจนะ เพราะน้าหมูอยู่ในนั้นไงจะแสบตา
เล่นอะไรเนี่ยคนเยอะแยะ
นี่แต่น้าหมูเนี่ยอย่าคิดมากเลยเราเนี่ยก็ทำไปเลยพอคนอื่นเขาชินเนี่ยเขาก็เลิกนินทาเราไปเองอะ
หน้าแมวมองโลกในแง่ดีเกินไปปะ
เชื่อเถอะนะ
เตรียมตัวอะไรกันได้แล้ว
ขอบคุณจ้า
เออนี่แขกรับเชิญมาหรือยัง
กำลังมาแล้วค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเตรียมน้ำให้พี่ซันด้วยนะพี่ซันเขาเจ็บคอ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวนี้อีหยังวะ กลับมาพบกับผมซันอุตรายันกองสิงแก้วคนดีคนเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวผมมีแขกรับเชิญด้วยตำแหน่งนี้ยาวมากๆครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ จอมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่พี่จอมนี่นอกจากชื่อตำแหน่งเนี่ยจะน่าประทับใจแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำนะครับน่าประทับใจไม่แพ้กันครับยังไงให้พี่จอมเนี่ยเล่าให้ผู้ชมฟังได้เลยครับ
ได้ครับสวัสดีครับผมเป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาอุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
ขอโทษครับ ต่อเลยครับ
ครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเครื่องนี้มัน
โทษทีครับต่อเลยครับ
ครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยจะมีความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากครับเราเลยพัฒนาเครื่องตัวนี้นะครับเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ใช้แขนขาได้อย่างคนปกติครับ
แต่พูดไปเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมเนี่ยวันนี้มีนางแบบสาธิตอุปกรณ์มาด้วยยังไงขอเชิญนางแบบสาธิตพร้อมอุปกรณ์มาเลยครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่จอมด้านหน้าเลยครับ
ได้เลยครับ
เอออันนี้นางแบบชื่ออะไรเอ่ย
พอลล่าค่ะ
คุณป้าพอลล่าสวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ <coughs> เดี๋ยวเราผมให้พี่จอม <coughs> เดี๋ยวให้พี่จอมเนี่ย
โอ้ยคัดคัดก่อนคัดก่อนคัดก่อนค่ะไอขนาดนี้ถ่ายต่อไม่ได้แล้วมั้ง
โอ้ย
ดูสิ
ขอน้ำหน่อยค่ะ
ไอนิดไอหน่อยก็คัดแหละ เอาใจผัวสุด
ขอน้ำหน่อยค่ะ
ค่ะ
ฝุ่นมั้ง
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต